สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ไทม์ไลน์การจ่ายเงินของโครงการม สามสิบสาม เรารักกันก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชัดเจนแล้วนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูไทม์ไลน์กันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็สิ่งที่ต้องมีนะคะสำหรับโครงการนี้กันก่อนนะคะ ก็คือ คลิปนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูคลิปนี้ได้ แอดทำไว้ให้แล้วนะคะ สามารถกดลิงก์ด้านบนนะคะ ที่ pop up ออกมาตอนนี้ก็ได้นะคะ หรือใครหาไม่เจอก็ลงไปดูที่ใต้ description ข้างล่างนะคะ แอดลงไว้ให้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ สรุปแล้วเงิน สี่พัน บาทนะคะ จะจ่ายเมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์คร่าวๆนะคะ จะมี สี่ step ง่ายๆเลยนะคะ อันแรกก็คือลงทะเบียน ต่อมาให้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ เมื่อได้สิทธิ์แล้วนะคะ อันที่สามให้ยืนยันตัวตนนะคะ อันที่สี่ก็คือรับเงินนะคะ อันนี้จะเป็น step คร่าวๆนะคะ ก็มีรายละเอียดนะคะ ให้ดูตามวันที่นี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูแบบรายละเอียดแบบเจาะลึกกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะสำหรับการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์นะคะ ฝั่งขวานะคะ จะเป็นฝั่งของการทบทวนสิทธิ์นะคะ เราจะมาดูฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะ วันลงทะเบียนวันแรกนะคะ เพื่อขอรับสิทธิ์นะคะ ให้ไปลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันแรก ลงได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะคะ ลงได้ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ มา step ที่สองนะคะ ธนาคารก็จะทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ ในวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนา จากนั้นนะคะ step ที่สามนะคะ ก็เป็นวันตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ผลจะออกประกาศวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนานะคะ ที่เว็บไซต์ ม สามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะคะ สำหรับใครนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ไป step ที่สี่ ลงไปได้เลยนะคะ และถ้าใครไม่ผ่านนะคะ ให้กลับไปข้อหนึ่งนะคะ ทบทวนสิทธิ์ ไปยื่นทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงทะเบียนที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ม สามสาม เรารักกันนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพูดการทบทวนสิทธิ์นะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะคะ พอมาถึง step สาม เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วให้ไปกดยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตังนะคะ แล้วก็สามารถไปดูที่คลิปนี้ได้นะคะ ไปดูลิงก์ pop up ออกมาด้านบนนะคะ ก็ได้ ใครหาไม่เจอนะคะ ไปดูใต้ description ด้านล่างแอดลงไว้ให้นะคะ วิธีการยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรายืนยันตัวตนแล้วนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ จะเป็นวันรับเงินวันแรกนะคะ ของโครงการมสามสาม เงินนะคะ จะได้ทั้งหมด สี่พัน บาท แล้วก็จะได้ครั้งละ หนึ่งพัน บาท เงินจะเข้าให้ทุกวันจันทร์นะคะ ครั้งละ หนึ่งพัน บาท จนครบ สี่พัน บาทนะคะ เมื่อเราได้รับเงินวันแรก ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ สามารถใช้จ่ายในวันที่ ยี่สิบสอง ได้เลยนะคะ ที่ร้านค้าถุงเงิน คนละครึ่ง และร้านค้าเราชนะนะคะ ร้านถุงเงินนะคะ ก็เป็นร้านธงฟ้านะคะ บางร้านนะคะ จะเป็นใช้เครื่อง อี ดี ซี นะคะ จะใช้ไม่ได้ เราต้องไปใช้ร้านธงฟ้าที่มีแอปถุงเงินเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ฝั่งขวานะคะ สำหรับผู้ที่ต้องไปยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็คือไม่ได้รับสิทธิ์ในขั้นตอนที่สามนะคะ ให้กลับมายื่นทบทวนสิทธิ์ใหม่ในวันที่ สิบห้า มีนานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนา จากนั้นรอธนาคารนะคะ ทำการตรวจสอบข้อมูลนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สี่ เมษายน และประกาศผลนะคะ ตรวจสอบสิทธิ์อีกทีวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ถ้าเราได้รับสิทธิ์นะคะ ก็ไปทำการโหลดแอปเป๋าตัง แล้วก็ยืนยันตัวตนด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะได้รับเงินวันแรกนะคะ ในวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ ผ่านแอปเป๋าตัง งวดแรกได้ สองพัน บาทนะคะ งวดต่อไปก็จะได้ หนึ่งพัน งวดที่สองได้วันที่ สิบเก้า นะคะ หนึ่งพัน นะคะ งวดต่อไปก็จะได้งวดละ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นะคะ จนครบ สี่พัน นะคะ และก็ใช้จ่ายวันแรกก็คือวันที่ สิบสอง เมษายนได้เลย สามารถไปใช้ได้ที่ร้านธงฟ้าที่มีแอปถุงเงิน ร้านคนละครึ่ง ร้านเราชนะนะคะ ก็ต้องไปใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น ไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้นะคะ ค่ะ สำหรับข้อมูลไทม์ไลน์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ